นี่นะครับน้อนๆเราก็คนแล้วครับน้ำตาลก็เริ่มจะละลายแล้วนะครับน้อนๆดูครับน้อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับน้อนๆโอ้โห นอนครับน้อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้อนๆ อุ้ยน้อนๆ เรามาดูกันครับน้อนๆผลงาน น้อนๆมาแล้วมาแล้วน้อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง
ไอเบิร์ด Channel
อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เกมแกะน้ำตา Squid Game
อ๋อจะมาทำน้ำตาลดัลโกน่า
ใช่ครับ
จากอ่าซีรีส์ดังของ Squid Game อ่าก็มี
ใช่ครับ แล้วก็
มีอะไรมีน้ำตาลนะที่เราจะมาทำกันวันนี้นะเบกกิ้งโซดาแล้วก็แม่พิมพ์ใช่ไหม
น้ำตาล แล้วก็นี่เบกกิ้งโซดา ใช่ครับแม่พิมพ์
ทำเป็นลูกอ่าแล้ว
แล้วก็มีหนึ่งสองสามสี่
อ่ามีสี่แม่พิมพ์ก็ เดี๋ยวเราจะไป ลงมือทำกันเลยเนาะแล้วก็
Let's go
ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมา ให้น้องภูเป็นคนแกะอ่า
แล้วก็กิน
ว่า อ่า แล้วก็ดูซิว่าน้องภูจะแกะแตกหรือไม่แตกเดี๋ยวไปดูกันเราไปลงมือทำกันเลยไป
ถ้าแตก
มาครับน้อนๆเราก็มาเริ่มทำกันเลย นี่ครับใส่น้ำตาลลงไปนะฮะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะฮะเดี๋ยวเราก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วเราก็มาเทใส่นี้แล้วก็พิมพ์กันไปเราก็คนกันไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าน้ำตาลจะละลายไปครับผม นี่นะครับน้อนๆเราก็คนแล้วครับน้ำตาลก็เริ่มจะละลายแล้วนะครับน้อนๆดูครับน้อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับน้อนๆ โอ้โห นี่ครับน้อนๆ น้ำตาลเราละลายแล้วครับ นี่ใกล้จะสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เบกกิ้งโซดาได้เลยนะพอละลายแล้วอ่ะ นี่ครับน้อนๆเดี๋ยวเราก็ใส่เบกกิ้งโซดากันเลยใส่ไว้นี่ โอ้ยเป็นไงครับ นี่เราคนได้ที่แล้วเราก็นำมาเท โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเทกันเลยครับน้อนๆน้อนๆครับน้อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้อนๆ อุ้ยน้อนๆ เรามาดูกันครับน้อนๆผลงาน น้อนๆมาแล้วมาแล้วน้อนๆ โอเคน้อนๆอ้าวเดี๋ยวเราก็มากดพิมพ์กันเลยน้อนๆอ่ากดพิมพ์กันเลยครับน้อนๆกดลงไปเลยครับน้อนๆนั่นแหละครับน้อนๆโอเคครับน้อนๆโอเคครับน้อนๆเดี๋ยวเราก็ไปลงมือแกะกันเลยครับน้อนๆครับน้อนๆเดี๋ยวเรา
ขามันไม่ได้เหรอ
ไปแกะแม่พิมพ์แล้วก็ไปลองแกะกันเลยครับน้อนๆไป
ก็เปลี่ยนแล้วก็บอก
มาครับน้อนๆนี่ น้ำตาลมาแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะให้น้องภูแกะกันนะน้องภูลองแกะสิเฮ้ย หลุดเลยอันเนี้ย ไหนลองแกะมาดิแกะมาดิรูปอะไร
มีรูปดาว
อุ้ยค่อยๆแกะอย่างนี้นี่พ่อแกะดู นี่หนึ่งนี่เป็นรูปทรงเลย เป็นรูปทรงเลยอ่า
อ้าวเป็นรอยแตก
ไหน ยังไม่แตกลูกดูแกะมาดิ
เอ้า
กับนอนนี่
นี
กับนอ่นโอ้ย
เดี๋ยวมาแกะนี่ก่อน
อ่า
นี่เสร็จแล้วถ้าอยาก
แมว
ถ้าแตกนะครับต้องไปล้างมือก่อน
รูปดาวครับ
ไปไปล้างมือกัน
นี่ครับรูปบ้านนะครับโอ้ยอันนี้รูปอะไรอ่ะตัว เจ ครับ เจ เจตลินตัว เจ แต่ตัว เจ โอ้นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็
บัมบัมบัม
สำเร็จครับทำได้ครับแต่ว่าก็ยังไม่ดีพอนะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราจะมาทำกันใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวมาหาอะไรทำกันใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
อันไหนลองชิมดิอันเนี้ยลองชิมดิอร่อยไหมลองชิมดิลองชิมดิ
ชิมกันเลย อร่อยครับ
เหมือนแตงเมครับอืมมันเป็นมันเป็นเหมือนแตงเมครับท่านผู้ชม
ขนมตังเมครับ ต้องไปซื้อในที่ของโบราณของกินได้
อืมนี่โอ้ก็มันจะเหนียวเหนียวอ่ะพอเคี้ยวไปครับมันก็หวานนะสรุปคลิปนี้เราทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้นะโอเคก็จบเนาะวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายวันนี้ก็ลาไปก่อนโอเคจบ
บ๊ายบาย